สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับของวันที่ 11 มิถุนายนนะครับ ก็เปิดเป็นเบี้ยคู่กลางนะครับปะทะกับคู่ต่อสู้นะครับ ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับมาประลองหมากรุกไทยนะครับ สีแดงนะครับเปิดเป็นม้าน่าจะเป็นม้าโยงขวาครับ กินตัดเข้ามานะครับ ทางนี้จังหวะนี้เราก็โดนกินตัดเบี้ยไปแล้วครับตำแหน่งนี้ก็เอาม้าไปยืนเป็นม้าซ้ายนะครับ เอาม้าไปยืนเป็นม้าซ้ายขึ้นม้ามาแล้วนะครับ เป็นม้าโยงขวาก็ค้ำเบี้ยไว้ก่อนนะครับ ค้ำเบี้ยไว้ก่อน จังหวะต่อไปสีขาวเอาสีแดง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 เสริมโคนขึ้นมาแล้วก็เสริมโคนทางด้านปีกขวาขึ้นไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับหลบเรือก่อนครับหนึ่งตานะครับ ก็โปรดรับชมนะครับด้วยความบันเทิงนะครับ กินตัดเข้ามาแล้วก็กินตัดขึ้นก็กินกลับขึ้นไปนะครับ ขุนจะหลบครับจะหลบไปทางด้านปีกขวานะครับ ปีกซ้ายของสีแดงนะครับ ตำแหน่งนี้ ทางด้านซ้ายเราไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเรามีม้าซ้ายนะครับ ยืนอยู่ เรือเขามากดเราไม่ได้นะครับ มา ชิงของเจ็ดไม่ได้นะครับ เอ้าจังหวะนี้ก็ทิ่มใส่เม็ดไปเลยนะครับ เม็ดแรกยอมเสีย2ครับ ลงโพงครับ เบี้ยตำแหน่งแบบนี้เขาเรียกว่าเบี้ยบ่อพรางนะครับ เราก็โดดลงบ่อนะครับ จังหวะนี้เราต้องกินตัดเบี้ยก่อนครับนะครับ ดูซิว่าจะเอาเบี้ยตัวไหนกินนะครับ เอาเบี้ยตัวนี้กินเปิดหน้าขุนตัวเองครับก็ค้ำเบี้ยไว้ก่อนครับ เพื่อรักษานะครับรักษาโพรงแล้วก็เอาเม็ดขึ้นไปยืนนะครับเอาเม็ดขึ้นไปยืน ทีนี้เขาจะระเบิดเบี้ยมาก็ลำบากนะครับ ถึงระเบิดขึ้นมาแล้วเบี้ยก็จะกลายเป็นเบี้ยแหว่งฟันหลอนะครับ ตาต่อไปนะครับ สีแดงจะเอาไงต่อเอาเรือมากดนะครับเรือมากด เหมือนจะหนีไม่ได้นะครับขยับออกมาทางขวาก็ได้นะครับ แต่ว่า ยังไกลหัวใจนะครับเดิน โคนไปไล่เลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเรามีทางเม็ดแล้วเราก็จะเอาโคนเดินตามทางของเม็ดนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ต้องหลบครับหลบขึ้นไปอยู่หลังโคน หลังโคนดีกว่านะครับ ทางด้านปีกซ้ายไม่มีปัญหาครับ เต็มที่สีแดงก็เอาเรือมาจับม้านะครับ ดูจากตำแหน่งนะครับก็มีโพรงนะครับโพรงเอ้าโดนลุกครับโดนลุกขึ้นหาเลยครับขึ้นหาเลยครับขึ้นหาแม่นางนะครับ กองทัพม้านะครับโอ้ยมากดครับ กดม้ากดโคนก็ยังไม่มีอะไรรุกสักทีดีไหม รุกเขาก็หลบ รุกเขาก็หลบครับไม่มีอะไรครับก็เอาเรือมาประกบดีกว่านะครับ ก็ ทางที่ดีก็ถ้าแลกเรือนะครับออกหนึ่งลำได้มันก็โอเคนะครับ ถือว่าก็เบาขึ้นไปเพราะว่าตำแหน่งของเราอ่ะ มีทางเม็ดนะครับทางโคนนะครับไหลลงบ่อนะครับมีแท่นนะครับมีแท่นให้เราเล่น ตำแหน่งนี้จับกินเบี้ยนะครับไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ให้กินครับ ทิมเบี้ยไล่ม้าไปเลยนะครับ ม้าสีแดงจะได้ไม่ต้องขยายครับทางด้านปีกขวานะครับไปด้านปีกซ้ายอย่างเดียวนะครับ เราไปเจอทางซ้ายมือนะครับ ทหารเอกเราเยอะแยะนะครับ ตำแหน่งนี้ถ้าเราเดินโคนไปไล่ม้า กินกินกิน กินเบี้ยเขาก็จะได้เป็นเบี้ยเขาจะได้แท่นนะครับ ถ้าเราหมุนมาทางด้านซ้ายล่ะหมุนมาทางด้านซ้ายดีกว่านะครับ ทางด้านปีกซ้ายนะครับ หนีไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ ก็คือมาเสริมแนวรบนะครับเพราะว่า ไปทางขวาเนี่ยโคนเราก็ขึ้นไม่ได้ครับติดเบี้ยเราเองติดเบี้ยคู่ต่อสู้นะครับ เป็นอุปสรรคต่อการเดินนะครับเมื่อไม่ได้ใช้งานนะครับเราก็พยายามนะครับ หาตัวหมากนะครับที่ยังไม่ได้ใช้งานแล้วหมุนตัวนะครับ หาจังหวะที่ดีหมุนตัวออกมาใช้งานนะครับกลับมาอยู่ตำแหน่ง หาตำแหน่งให้แก่ ตัวหมากนะครับตัวหมาก นี้ไก่เก้าฟ้าก็หมุนโคนครับคู่ต่อสู้ก็ถอยม้ากลับไปนะครับ ถอยม้ากลับไปแล้วก็เสริมขึ้นไปก่อนนะครับ เพราะตอนนี้เราก็ยังไม่ได้อยู่ใน ช่องทางที่จะบุกนะโอ้ยโดนรุก เอา ถ้าหนีขุนนี่ โคนขาดนะครับโอ้โหไฟบังคับครับกินก็ได้ครับนะครับ กินเข้าไปนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ขุนเราอยู่ตากดนะครับ ตอนนี้ก็ทางด้านแนวนอนนะครับก็อาจจะอดกินขนมหวานนะครับก็ หลบขุนครับดิดหลบออกมาทางด้านปีกขวานิดนึงครับโดนจับเบี้ยต่อม้า ตำแหน่งนี้คู่ต่อสู้มีม้าตัวเดียวนะครับ ก็นิ่งๆไว้ก่อนครับนะผูกเบี้ยนะครับ ม้าเราผูกนะครับเรือผูกนะครับผูกม้าเอาเรือมาต่อ เม็ดเราก็ผูกนะครับ เสริมตัวหมากไปแล้วทีนี้ กินได้หรือยังมานี่ผมว่าน่าจะกินได้กินปั๊บเขาก็เบี้ยกินขึ้นมา เม็ดไหลขึ้นไปก็ยังไปทำอะไรไม่ได้ไปต่อไม่ได้นะครับเม็ด ทิ่มใส่โคนก็โดนกิน2นะครับ ก็เอาม้าสับม้านะครับม้าตัวเก่งของสีแดงนะครับสับไปเลยนะครับ จัดการนะครับโดนกินเรือกินมาก็กินกลับ นะครับ ตำแหน่งนี้เอาม้าไปยืนนะครับยืนแท่นนะครับ เม็ดก็ยืนโพรงนะครับไหลไปเรื่อยๆนะครับ มีแท่นมีโพรงให้เรายืนนะครับก็เห็นได้ว่านะครับ สีแดงเนี่ยขึ้นมาไม่ได้นะครับจะมีเรือลำเดียวนะครับเราชิงครองก่อนทีนี้หมดสิทธิ์แล้วนะครับ หมดสิทธิ์แล้ว ก็จะไปได้ก็ทางด้านปีกขวานะครับไปกินเบี้ยริมหนึ่งตัวได้อยู่นะครับแต่ว่าจุดอ่อนของสีแดงเนี่ย ก็มีเยอะนะครับทั้งโคนนะครับทีนี้เราเอาเรือนะครับ มาโจมตีทางด้านปีกขวานะครับกินเบี้ยฟรีนะครับ กินเบี้ยฟรีแล้วก็กดโคนครับจับกินครับ คู่ต่อสู้ก็จะแลกกับเรานะครับ ต้องการเบี้ยคู่มาก็กินก่อนนะครับ จังหวะนี้ถ้าเราลุกเนี่ย ขุนตก8นะครับ ตก8แล้วโคนทางด้านปีกซ้ายนี่ขาดแน่นอนครับนะครับ ไม่มีตัวไหนนะครับออกมาช่วยได้ทันนะครับ ก็วิ่งโคนครับวิ่งไปจับโคนนะครับ คู่ต่อสู้ก็ต้องเริ่มว้าวุ่นแล้วนะครับ เริ่มว้าวุ่นแล้วนะครับ กินเบี้ยครับก็ไม่สนเรากินโคนโคนทางด้านขวา เอ้า คู่ต่อสู้จับมาก็กินโคนรุกไปอีกหนึ่งดอกครับโอ้โหนะครับ แต่คู่ต่อสู้ก็มีเบี้ยเยอะนะครับมีเบี้ยทั้ง4ใบจังหวะนี้เอาเรือลุกหนึ่งทีนะครับ เอาม้าสับลุกอีกหนึ่งทีนะครับ ก็เอาโคนไหลขึ้นไปนะครับก็ น่าจะไม่รอดนะครับคู่ต่อสู้นะครับ น่าจะทานไม่อยู่นะครับจังหวะนี้เอาโคนลุกอีกหนึ่งทีนะครับ ถ้าลงไปข้างล่างนะครับก็ เอาขึ้นมาข้างบนเอาม้าสับลุกจนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ รับฟังนะครับการบรรยายนะครับโปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ อย่าลืมติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับ กราบขอบพระคุณและสวัสดีขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับสวัสดีครับ